สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันถึงการเรียกชื่อนะฮะ ของระยะห่างบนแป้น เปียโนนี่นะครับว่าแต่ละตัวนี้นะฮะมันมีชื่อเรียกว่าอะไรกันนะฮะต่อไปเวลาที่ผมพูดถึงการสร้างคอร์ดแล้วผมพูดชื่อต่างๆขึ้นมาเนี่ยทุกคนจะได้เข้าใจกันนะฮะวันนี้จะไม่ได้พูดทั้งหมดนะฮะเพราะว่าแป้นต่างๆนี้นะฮะใน คีย์คีย์หนึ่งนี่นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสองตัวนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะ ตัวสีขาวเจ็ดตัวนะครับ C D E F G A B นะฮะ เจ็ดตัวนะฮะแล้วก็ตัวสีดำนี่นะฮะ อีกห้าตัวด้วยกันนะครับ ก็รวมทั้งหมดเนี่ยนะฮะใน ช่วงช่วงหนึ่งนะฮะ ช่วงช่วงหนึ่งนี่นะฮะที่ผมพูดไป ก็จะมีเสียงทั้งหมดอยู่สิบสองเสียงนะฮะ การที่มีสิบสองเสียงนี่นะฮะเขาเรียกว่าเป็นหนึ่ง octave นะฮะอันนี้ก็ octave หนึ่งนะฮะเหมือนที่คราวที่แล้วที่ผมพูดไปนะครับว่าเวลาเรานั่งเนี่ยฮะเรานั่งอยู่ตรงกลางเปียโนเด๊ะๆเลยนะตรงกลางเปียโนเด๊ะๆเลยนะครับ ตรงที่เราเล่นอยู่ตรงกลางนี่ฮะที่มันมีสองอันกับสามอันสีดำนี่นะฮะ จากโดไปถึง ตัวสุดท้ายเนี่ยนะฮะมันจะมีทั้งหมดสิบสองเสียงนะครับแต่เวลาเราไล่สเกลนะฮะเราจะไล่เฉพาะตัวที่มันอยู่ในสเกล major นะฮะ ก็คือเอ่ออย่างนี้ก็คือเจ็ดเสียงนะครับมันมีตัวที่เป็นครึ่งเสียงนะฮะอีกห้าเสียงก็คือสิบสองเสียงนะครับ จากตรงนี้มาตรงนี้นะฮะก็คือ ระยะห่างเนี่ยนะฮะเขาเรียกกันว่า ครึ่งเสียงนะฮะแต่ผมบางครั้งอาจจะใช้คำว่า semitone นะฮะ semitone นะฮะอันนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันอย่างนี้ทั่วโลกนะฮะ ไม่เว้นแม้กระทั่งประเทศอเมริกานะฮะทั้งที่ประเทศอเมริกาเนี่ย ส่วนมากคำว่า semi เขาจะไม่ค่อยพูดนะฮะเขาจะพูด semi นะฮะแต่ว่าในเรื่องของดนตรีเนี่ยเขาเรียก semitone นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวก เป็นรถรถคันใหญ่ๆรถรถตู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะเรียก semi เขาจะไม่เรียก semi นะฮะที่มันวิ่งกันตามถนนเป็นรถ คอนเทนเนอร์ขนของเนี่ยนะฮะเขาจะเรียก semi นะฮะ แต่ว่าทางดนตรีเนี่ยเขาก็เรียกเหมือนกับคนทั่วโลกก็คือ semitone นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเรียกชื่อนะฮะเรียกชื่อเนี่ยเราก็เอาตามสากลแล้วกันนะครับสากลก็คือ semitone นะครับ แปลเป็นไทยก็คือครึ่งเสียงนะครับ ทุกปุ่มนี่นะฮะเวลาไล่ขึ้นไปทีละครึ่งเสียงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะฮะอันนี้คือครึ่งเสียง นะฮะ อันนี้คือไล่ขึ้นไปทีละครึ่งเสียงเท่านั้นนะครับ คำคำแรกที่ผมจะแชร์ให้ฟังก็คือคำว่า octave นะฮะคำว่า octave ระยะห่างของ octave นะฮะก็คือระยะห่างตั้งแต่โน้ตตัวแรกนะฮะ อย่างยกตัวอย่างนะฮะในสเกล C major นะฮะ เริ่มต้นด้วยตัว C นะฮะไปจนถึงอีก C หนึ่งนี่นะฮะ อย่างนี้เรียกว่า octave นะตัวนี้เรียกว่า octave นะฮะ นะ ถ้าเกิดเรานับว่า octave เนี่ยฮะห่างกันทั้งหมด กี่ครึ่งเสียงนะฮะ ก็จะนับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะฮะเป็นตัวที่ สิบสอง เสียง ถ้าเกิดห่างกันไปเนี่ยสิบสอง ช่องนะฮะ ก็จะเรียกว่าตัวนี้เรียกว่า octave นะครับ octave ในทางกีตาร์ก็เช่นเดียวกันนะฮะ octave ก็คือห่างกันไปเนี่ยสิบสอง ช่องนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวต่อมาที่เราจะพบบ่อยก็คือเขาเรียกว่า major third นะฮะ major third นะฮะ คือตัวนี้ major third นะฮะ คำว่า major third นี่นะฮะก็คือมันห่างออกไปทั้งหมดเนี่ยฮะ สี่ช่องนะฮะสี่ครึ่งเสียงสี่ semitone นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า major third นะฮะ major third ตัวต่อมาที่ นิยมใช้ในการประกอบกันเป็นคอร์ดนะฮะก็คือเขาเรียกว่า perfect fifth นะฮะ perfect fifth โดยมันจะอยู่ห่างจาก ตัวที่เป็นพื้นฐานเนี่ยนะฮะตัวรากเนี่ยเจ็ดครึ่งเสียงด้วยกันนะฮะ นะเจ็ดครึ่งเสียงเอาเจ็ดมาหารสองก็คือ สามจุดห้า เสียงนะฮะ ก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะเขาเรียกว่า perfect fifth นะฮะ ทั้งหมดที่ผมพูดไปนี่เป็นคีย์ C นะฮะคีย์ C major นะฮะถ้าเกิดเป็นคีย์อื่นนะฮะเราก็ต้องไล่กันในคีย์อื่นไปยกตัวอย่างอย่างเช่นคีย์ G นะฮะตัว major third ตัว perfect fifth อะไรพวกนี้มันก็จะเป็นของมันเองนะฮะอันนี้พูดถึงสเกล C ก่อนเบื้องต้นนะครับ เวลาเราประกอบคอร์ดนะฮะคอร์ดที่ง่ายที่สุดเลยก็คือคอร์ด C major ที่ทุกคนเนี่ยฮะจะเรียนรู้เป็นคอร์ดแรกเลยนะฮะ หลายคนก็จะบอกว่าเอาโน้ตตัวที่ major third กับ perfect fifth มานะฮะบางคนก็จะเรียก major third ว่า สามเฉยๆนะฮะเอาตัวที่หนึ่งตัวที่สามตัวที่ห้ามาฮะเขาเรียก major third ว่าตัวที่สามนะฮะแล้วก็ตัวที่ห้าเขาเรียกว่า perfect fifth นะฮะก็คือเอา major third กับ perfect fifth มาก็คือ อย่างนี้ก็จะเป็นคอร์ด C major นะ แต่ผม ไม่อยากจะเรียกว่าโน้ตตัวที่สามกับตัวที่ห้าเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าทางสากลเขาไม่เรียกกันอย่างนั้นนะทางสากลเขาไม่เรียกกันอย่างนั้นแล้วก็เลยขอขออิงตามหลักสากลแล้วกันนะครับเราจะไม่อิงตามหลักไทยๆนะฮะอิงตามหลักสากลเขาจะเรียกว่า คอร์ด major นะฮะยกตัวอย่าง C major ก็จะประกอบด้วยโน้ตรากนะก็คือตัวมันเองชื่อคอร์ดอะไรก็ตัวนั้นเองสมมติ C major โน้ตรากมันก็คือตัว C แล้วก็ major third ก็คือตัวนี้ ห่างกันมา สี่ ช่องนะฮะ Perfect fifth ห่างมา เจ็ด ช่อง นะอันนี้คือคอร์ด C major นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราสอนแบบว่าเล่นกันเล่นๆฮะก็ง่ายๆฮะหนึ่ง สาม ห้านะฮะ โน้ตตัวที่หนึ่งโน้ตตัวที่สามโน้ตตัวที่ห้านะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดกันอย่างนี้เนี่ยฮะเวลาไปคอร์ดที่มันซับซ้อนเนี่ย มันจะไม่สามารถอธิบายได้นะฮะอันนี้ผมจะพอเป็นคลิปท้ายๆเนี่ยฮะผมก็อาจจะมีการพูดถึงคอร์ดที่มันพลิกแพลงมากๆคอร์ดที่ชื่อยาวๆนะฮะแล้วทุกคนก็จะสามารถประกอบคอร์ดได้เองนะฮะถ้าเกิดเรายึดตามหลักสากลนะครับ โอเค ระยะห่างตัวต่อไปที่ผมอยากจะพูดถึงนะฮะก็คือตัวนี้ นะห่างออกจากเสียงหลักนี่นะฮะทั้งหมด สามครึ่งเสียงนะฮะหรือหนึ่งเสียงครึ่ง ตัวนี้นี่นะฮะทางสากลเขาเรียกกันว่า minor third นะ minor third เมื่อกี้ major third คือตัวนี้นะฮะตัวนี้คือ minor third นะฮะ เพราะฉะนั้นเขาง่ายๆอย่างนี้เลยฮะถ้าเกิด คอร์ด minor นะฮะยกตัวอย่าง C minor นะฮะก็จะประกอบด้วยคอร์ด โน้ตตัวรากมันแล้วก็ minor third แล้วก็ perfect fifth นะฮะ อย่างนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่า C minor นะฮะมี root มี minor third แล้วก็ perfect fifth นะฮะ perfect fifth ครับ เอ่อถ้าเกิดเราเขียนเป็นแบบไทยๆนะฮะก็อาจจะหนึ่งแล้วก็สาม flat นะก็คือตัวที่สามนี่ติด flat มาตัวหนึ่งฮะก็คือลดมาครึ่งเสียงแล้วก็ห้านะฮะ แต่ว่าทางสากลนี้ก็จะเรียกว่า เอ่อมี root มี minor third แล้วก็มี perfect fifth นะฮะ อันนี้ C นี่ C minor นะ A ก็เหมือนกันนะฮะ ยกตัวอย่างคอร์ด A นะฮะคอร์ด A A ก็คือตัวนี้นะฮะตัว A เอา A วันนี้เอา major กับ minor ก่อนก็พอนะครับ คอร์ด A ถ้าเกิดเป็นคอร์ด major A major นะฮะก็จะประกอบด้วย major third นะฮะตัวหนึ่งแล้วก็ perfect fifth อีกตัวหนึ่งนะฮะ A A ตัวนี้ครับผมจะมือจิ้มไว้แล้วกันนะครับ A ตัวนี้นะฮะ ตัว perfect fifth คืออะไรครับ ห่างไปเจ็ดเสียงใช่ไหมฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะก็คือตัวนี้ perfect fifth นะครับ แล้วก็ major third ก็คือห่างกันไปสี่เสียงใช่ไหมครับ นี่นะฮะตัวนี้ตัวหลักนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็คือ A major ถ้าเกิดเป็น A minor ก็มีตัวราก มีตัว perfect fifth แล้วก็ตัว เอ่อ minor third minor third คือห่างนะฮะนับไปสามตัว หนึ่ง สอง สาม นะฮะ โอเค จริงๆแล้วคอร์ดเอ่อพวก major minor อะไรพวกนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ บอกไปเลยฮะว่าจับอย่างนี้ C คือจับงี้ A minor คืออย่างนี้ D minor คืออย่างนี้ สมัยก่อนผมก็ทำอย่างนี้เหมือนกันฮะเวลาสอนเพื่อนหรือสอนลูกๆหลานๆนี่นะฮะผมก็จะพูดไปเลยบอก major จับงี้ minor จับงี้ คราวนี้พอเราเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ เราเล่นเฉพาะคอร์ดพื้นฐานนะฮะ major minor seven อะไรพวกนี้ เล่นไปนานๆเนี่ยคอร์ดมันหมดนะเพราะว่ามันตันนะฮะมันตัน เพราะว่าเสียงมันก็มีอยู่ไม่กี่คอร์ดนะฮะ คอร์ดมันน้อยนะฮะไม่ว่าจะเราจะเปลี่ยนคีย์ไปเปลี่ยนคีย์มาหลายคีย์แล้วนะฮะคอร์ดมันน้อยเราก็ต้องหลังๆเราต้องไปสรรหาคอร์ดที่มันพลิกแพลงนะฮะ เออคือเป็นเสียงที่เวลาคนได้ยินแล้วรู้สึกมันจะให้ความรู้สึก เบาๆโล่งสบายอะไรอย่างนี้นะฮะ เออเราไม่สามารถที่จะใช้คอร์ดพื้นฐานธรรมดาธรรมดาที่เราได้ยินกันจนคุ้นหูเนี่ยได้เราต้องไปหาคอร์ดที่มันชื่อยาวๆแปลกๆนะฮะ เวลาเราประกอบชื่อยาวๆแปลกๆเนี่ยเออมันมันจะใช้หลักพื้นฐานไม่ได้ละมันจะต้องรู้กันให้ลึกซึ้งไปเลยเพราะฉะนั้นเอ่อคลิปชุดนี้นี่นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องของทฤษฎีดนตรีเนี่ยเยอะหน่อยนึงบางคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้รู้ลึกซึ้งนะฮะก็อาจจะเรียนรู้ถือว่าเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ก็ให้รู้ถึงโครงสร้างจริงๆของมันว่าจริงๆอ่ะ แต่ละตัวเนี่ยเขาเรียกกันว่าอะไรศัพท์ทางดนตรีเนี่ยจริงๆที่ชาวโลกเขาเรียกกันเนี่ยเรียกกันว่ายังไงนะครับ โอเคก่อนที่ จะจบนะครับผมสรุปนะฮะวันนี้เราก็ได้รู้กันนะฮะว่า เออแต่ละเสียงเนี่ยนะฮะอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ภาษาไทยเรียกว่าครึ่งเสียงนะภาษาอังกฤษเขาจะเรียก semitone นะฮะ semitone เวลาพูดถึงหนึ่ง semitone ก็คือภาษาไทยแปลเป็นไทยๆก็คือครึ่งเสียงนั่นแหละนะฮะ สอง semitone เท่ากับหนึ่งโทนก็คือครึ่งเสียงสองอันเนี่ยก็เท่ากับหนึ่งเสียงนะฮะ อย่างนี้ อย่างนี้กับอย่างนี้คือห่างกันสองเสียงหรือห่างกันสี่ semitone นะฮะ เอ่อเวลาในทาง ทฤษฎีดนตรีเนี่ยส่วนมากเขาจะพูดกันเป็นครึ่งเสียงครึ่งเสียงนะฮะเขาจะไม่พูดกันบอกว่าห่างกัน สี่เสียงหรือสามเสียงหรือว่าอะไรเงี้ยนะฮะเขาจะไม่ค่อยพูดกันเขาจะพูดกันห่างกันสี่ semitone สาม semitone ห้า semitone เจ็ด semitone อะไรเงี้ยนะฮะหรือสิบสอง semitone นะฮะก็คือ หนึ่ง หนึ่ง octave อะไรอย่างนี้นะครับโอเคคำต่อมาที่วันนี้เรา รู้กันก็คือคำว่า เนี่ยอันนี้นะฮะระยะห่างนะฮะ สมมุติตัวนี้เป็นตัวรากนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะฮะห่างกันไปสี่ semitone ก็คือเขาเรียก major third นะฮะถ้าเกิดสาม semitone ก็คือ minor third นะครับตัวต่อมาก็คืออันนี้นะฮะ เจ็ดนะฮะเจ็ด semitone เขาก็เรียก perfect fifth นะฮะ ทำไมถึงเรียก Perfect Fifth นะฮะ อันนี้ผมก็ไปค้นคว้ามาเยอะเลยนะฮะ เพราะจริงๆแล้วนี่นะฮะ ทางดนตรีที่เป็นเสียงมาตรฐานนี่นะฮะเขาจะใช้ตัว A นะหรือตัวลา เป็นตัวที่ตั้งความถี่มาตรฐานนะตัวลาตัวนี้นะฮะจะมีความถี่อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะหรือสายข้างในเนี่ยมันสั่น สี่ร้อยสี่สิบ ครั้งต่อวินาทีนะฮะ ถ้าเกิด A เนี่ยฮะลงมาต่ำกว่าอีกหนึ่ง octave เนี่ยก็หารสองนะก็คือ สองร้อยยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ นะฮะ อันนี้ก็ สองร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ สี่ร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ แปดร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะฮะ อันนี้ หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ ห้าสิบห้า เฮิร์ตซ์ จะเห็นว่ามันเป็นตัวเลขที่ไม่มีจุดทศนิยมนะฮะ ไม่มีจุดทศนิยมนะฮะ จากนั้นนี่ฮะแต่โน้ตแต่ละตัวเนี่ยฮะเขาจะมีสูตรทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนนะฮะในการแบ่งระยะนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยทำมาหลายร้อยปีแล้วนะฮะ แล้วก็มันมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะฮะ จนในปัจจุบันนี้ฮะรูปแบบเสียงที่ชาวโลกเขานิยมใช้กันนะก็เป็นรูปแบบเสียงที่เราได้ยินนั่นแหละนะฮะ จะมีตัว A เนี่ยที่เป็น สี่ร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยที่เป็นตัวเลขไม่มีจุดนะลงตัวนะฮะ อีกตัวหนึ่งที่ลงตัวก็คือตัวนี้ ตัว perfect fifth นะฮะคือตัวซอนนะครับ ลองไปเปิดตารางดูนะฮะ มันจะเป็นตัวเลขที่คูณบวกลบคูณหารลงมาแล้ว เป็นตัวกลมๆไม่มีจุดทศนิยมนะฮะ อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่เขาเรียกกันว่า perfect fifth นะฮะ แล้วก็ไล่ลงมาข้างล่างเหมือนกันนะฮะ ตัวซอนตัวนี้ บวกลบคูณหารออกมาแล้วเนี่ย ความถี่มันไม่มีจุดทศนิยมนะฮะ ส่วนตัวโดเรมีอะไรพวกนี้ฮะ ส่วนมากก็จะเป็นจุดทศนิยมที่มันเราไม่ค่อยคุ้นนะฮะ ยกเว้นบางคนอาจจะท่องได้นะ แต่จริงๆไม่ต้องท่องนะฮะ ไม่ต้องท่อง เราเราไม่ต้องไปท่องเพราะนั้นว่าตัวเลขมันเยอะเหลือเกินนะครับ เราแค่รู้กว้างๆไว้เฉยๆก็พอนะครับ โอเค อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเสียงแบบมาตรฐานที่ชาวโลกนะฮะ นักดนตรีทุกคนใช้กัน ตัว A เอ สี่ เนี่ยนะ เอ สี่ เอ สี่ คือ A ใน octave ที่สี่เนี่ยฮะ ความถี่ สี่ร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แต่มันจะมีดนตรีที่ใช้ในการทำสมาธินะฮะ คือดนตรีเพื่อผ่อนคลาย เขาจะจูน A ตัว A ตัวนี้เนี่ยลงมาให้เหลือ สี่ร้อยสามสิบสอง เฮิร์ตซ์นะฮะ เขาจะเรียกว่า สี่ร้อยสามสิบสอง เฮิร์ตซ์ music นะฮะ ซึ่งผมเองมาทีทำเพลงนั่งสมาธินะฮะ ให้คนเขาฟังเสียงแบบว่าทำแล้วฟังแล้วใจสบายๆนะฮะ ก็จะนำเพลงที่เป็นมาตรฐาน สี่ร้อยสี่สิบ นี่นะฮะ แปลงเป็น สี่ร้อยสามสิบสอง นะฮะ แล้วมันก็จะมีการแปลงเป็นอีก โอ้โห หลายความถี่เยอะแยะมากเลย แต่ว่าเขาเขาเอ่อเขามีการทดลองกันมานะฮะว่า สี่ร้อยสามสิบสอง อ่ะเป็น sound ที่คนฟังแล้วจะเหมือนกับเอ่อใจสงบ <laughs> แล้วก็เอ่อเชื่อเข้าไปแล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่มีเครื่องมืออะไรในการพิสูจน์นะครับ ก็ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมทำดนตรี ฮะสำหรับนั่งสมาธิหรือเป็นเพลงผ่อนคลายนะฮะผมก็จะทำ สี่ร้อยสามสิบสอง เฮิร์ตซ์นะฮะแต่ ถ้าเกิดเป็นดนตรีเอาไว้ฟังเล่นๆเพลินๆนะก็ทำมาตรฐานฮะไม่ได้ไปแปลงอะไรมากมายนะทำปกติเลย เพราะว่าเสียงปกติเนี่ยนะฮะมันจะคุ้นหูชาวบ้านนะคุ้นหูชาวโลกนะคือเอาไปให้คนฟังทุกคนก็จะฟังแล้วคุ้นๆนะฮะเพราะว่าทุกคนจะจำระยะเสียงตรงนี้ได้นะแต่ถ้าเกิดเราจูนให้มันต่ำไปหรือมันสูงไปนิดนึงเนี่ยมันจะฟังแล้วไม่ค่อยคุ้นนะฮะเขาก็จะบอกว่าเสียงมันจะไม่ค่อยคุ้นสมองนะครับเพราะฉะนั้นฟังแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายไม่ได้คิดถึงอะไรเพราะว่าเสียงที่มันคุ้นเนี่ยนะฮะบางเพลงเราเล่นอย่างนี้ไปปั๊บเขาจะมีความคุ้นว่าอ๋อถ้าเกิดได้ยินโทนมาอย่างนี้เนี่ยก็จะรู้สึกเศร้าทันทีเลยถ้าเกิดเป็นโทนมาลักษณะนี้จะรู้สึกโอ้โหมีกำลังใจอะไรเงี้ยนะฮะ ก็มันก็เป็นโทนของดนตรีซึ่งผมก็จะ คุยให้ฟังสบายๆนะฮะในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ